พอเราคลิปนี้แล้วไม่ซื้อรองเท้า
แล้วก็ first blood
ซื้อเกาะก่อนเพราะว่า เป็นสูต
เก็บประมาณไปสี่
รลับมาร์คอัพไปเรียนรู้มา ปึ๊บ ถ้าเราซื้อเกาะมาก่อนใช่ไหม จะโดนเอลสูยิงเบา <laughs> เหี้ยคือกูไม่ถึกอ่ะไอ้สัส เลือดกู 3,800 เองอ่ะ เฮ้ยเราต้องไปเล่น
เลเวลหนึ่งสู้ไม่ได้เฉยเลยสัตว์ โหดจังวะแม็ก
ตัดเลือดดีป่ะ
อะไรนะ มันมีเนี่ยมีปอแปะปอแปะอะ DPS ปอแปะ
มาแปะ
เอ้ย damage จริงอะพี่ว่าแรงอยู่นะต้นเกมอะปอแปะปอแปะ
เออมันตีสู้ธรรมดาโหดมากเลย
เออมันแบบมันติดปอแปะรัวๆเหมือนมันมี
ครับเดี๋ยว
buff แดงอะ
หักคอผมแล้วอ่ะ
เราระเบิดมาด้วยเปล่ามันก็เลยแบบ อยากใส่ร่างกายต้องการปะทะ รัว ใส่ระเบิด เฮ้ยได้มั้ย
ช่วง
เฮ้ยโอ้โห ได้นะ 2 วิกำลังจะมีฮุก
ใจดีระเบิด
ตายแล้วป่าฟิกไหมจะฟิกไหมจะฟิกไหมจะฟิกไหม
ข้างบนเป็นระเบิดไงพี่ฆ่าง่ายๆเลย
อันนี้ฟิก
ยัง
เดี๋ยวบอกอันนี้ฟิก
ฮะ มันไม่ฟิกวะก่อนนะ
นี่ฟิกมั้ง ฟิกมันฟิกช็อตแรกไปมั้ง ใช่ป่าวะ จำไม่ได้หรอกเฮียตอนนี้เล่นคิดอยู่ว่าจะออกไอเทมเฮียอะไรดี
ชอบเซนเข้ามาหลัง แจกรับคืนดวงซา
โอเค
ตามคิวอะไรวะเนี่ย เอามาจากไหนเยอะแยะวะ
กลางไม่มีนะ
เล่นบนได้รัวๆเลยนะพี่ครับมัน easy มาก
หนึ่งที่ขอไล่ฟาร์ม
กูมันจะล็อกหนีดิ
ไม่น่าทัน มันจะเป็นไปได้ป่าวะเวลามันล็อกหนีแล้วหาจังหวะดีๆตอนที่มันแบบผ่านไปอีกทิศทางหนึ่งแล้วกดสองมันจะเบี่ยงกลับมา แล้วก็ได้ตีสักสองที
<laughs> มันช้าอยู่นะกว่าจะขึ้นกว่าจะ landing กว่าจะขึ้นแรงไม่รู้เนี่ยอะไรของมัน
เผื่อมันทำได้พี่ เดียว โหดจังวะไอ้แม็ก โปะแปะโปะแปะแรงที่หายครึ่งหลอดแล้วเนี่ย แอบบัฟปะเนี่ย
ต่อไปมันตัดฮิวด้วยนะพี่
รู้ แต่มันไม่น่าจะแรงเล่นล็อกนะ เปิดตาแล้ว แต่เตะโดน
เปิดตา
กล้ามาเปล่า
ดูเธออยู่แต่
แหลผ่านหน้ากูไปแล้ว
เนี่ย อ้าว อ้าว ไม่ตายด้วย อ้าวล้มสองมาเนี่ย
ตามปะเนี่ย
เป็นเค โอ้จ้าไม่ใช่ยัง
กันเวทสู้มันได้มั้ง เฮ้ย ปั๊บ ปั๊บ
เอาเข้าไป
สวย ไงเดวิลดวงดียังไงเหรอเจอ Enzo เพื่อนกู
เย็นๆนี่ฮะ
<laughs>
เฮ้ย
มาดิ โจ้นี่คือดึงแบบว่าเหมือนเป็น skill ล็อกเป้าอะ
มันเป็น skill เราเป้าไม่ใช่เหรอ มึงเล่น
ไม่ได้เป็น skill แบบว่า auto อะเลือกตัว skill เลือกฮีโร่อะ เอ๊ะ เออ ตั้งเหอะมันเป็น skill
เพื่อนกูโดนกูจุกเองใช่ไงมันโอ๊ย
5 นาทีฆ่าไป8 แล้ว
ก็จะ skill มันไม่ล็อกเป้าดิ
เออ เพิ่งรู้เหรอ
แต่กูยิ่งมึนๆอยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ย skill มาล็อกเป้าไม่เห็นเหรอโอ๊ยขอโทษกูตาย
เป้าเหรอมึง
ล็อกเป้า
ล็อกเป้าอะดิ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยกูยิ่งมึนๆอยู่
ไอ้สัส ต้มง่ายเลย ไอ้เหี้ยตายเลยไม่ได้เลย อุตส่าห์ทุ่มได้ไอ้เหี้ย
ช่วงอยู่บนครึ่งหลอด
ทีวีมันนะ นานจัดเลย เนี่ย
น่าจะตีก่อนเล็กครับ
พี่ ในเวฟกลางครับ ทีวีอะจะเสร็จแล้ว
กู
กำลังไปกัน
ไปไม่ได้แล้วกูตายแล้ว เฮ้ย
เสียงอะไรพี่จ๊อบผมรอตัดอยู่
ดูอยู่ว่ามันจะโชว์ท่าอะไรไหมแบบเปิดตรงเปิดตาอะไรอย่างเงี้ย
ลูกเล่นอะไรทั้งนั้นอะ
ยืนนิ่งเลย เอา โยนเข้า turnbuckle โอ้โหไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนจะบวกกันอยู่นั่นน่ะกูไม่ได้กลับบ้านที
<laughs> อ้าว
เจเนลลงบน
อยากแจมด้วยไม่ใช่อะไร
ว่าเป็นแล้วหรอวะนะ
ไม่ถึงว่าเหี้ยไกลไป เฮ้ยคิงแม็ก ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
ท่านี้ปาด last shot ได้แล้วตัวแรก
เสียใจวะ เนี่ยไม่อยากมี assist เลย <laughs> รอเล่นเลย
แล้วนี่เราทำให้นายเป็นคนดีนี่เอง
เอลสูจะตาย
ถ้าเราไม่มี assist เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นไอ้ขี้รัด เดี๋ยว
อุตส่าห์ทำให้มึงเป็นคนดี จริงไหม
ไม่ดึงอะตีป้อมเถอะไอ้สัตว์มัวแต่ดึงไม่ตีป้อมสักที
เฮ้ยเอลไอ้ด้วงไม่มีมานานะ
กูโดดป้อมแล้วไอ้กูโดดซ้อนแล้ว
โอ้โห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 
ด้วงไม่มีมานาแล้วนะ
เออมึงดึงหลานอ่ะมึงดึงหลบปาดกูอะจ๊อบ
จังหวะมันได้เพื่อนเพื่อนก็ให้เถอะจริง
กูอุตส่าห์แบบว่า
ไม่โดนได้ไงวะ
เล็งรัดตั้งนาน
น่าอุตส่าห์เป็น DPS ให้
เอลซูเหยียบไปแล้วเอลซูเหยียบไปแล้ว
กบบันตีกบบันตี กบโอ้ มาแล้วแม็กไปบนแล้วแม็กไปบน แม็กพุ่งทะยานมาแล้วมุม
อ๋อ ได้ดีจุด skill เลยแล้วฆ่ามันให้หมดครับ เอาอีกเอาให้หมดเอา
มาแล้วตบแรก
มาดิ
อีก
ผ่านไป
มาดิเพื่อนกูตบไปคนละสองทีเอาอีกสองที
เอาอีกเหวี่ยงมันมา
โอ้โอ้โอ้
เรียงมาก
เอ้ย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 ชิบหายแล้วเอาติดมุมเรียบร้อย
โอ้กูจะตายโอ้ ติดป้อมติดป้อม
สุดเลือดก่อน
ไม่คิกแบกมันจะมาหรือเปล่าวิ่งก่อนวิ่งวิ่ง สุดเล่นนึงงาบ
หนึ่งทีจังๆเฮ้ย
เกมไม่เจอเนี่ย เนียน
เขาเรียกว่าวับแบบคิดแล้วคิดอีก
เบาๆหน่อยนี่ไง
ครับเขาบอกให้มึงพูดเบาๆหน่อย
ลดเสียงไมค์หน่อยสิพูดดังอ่ะเราอ่ะ
เขารู้หมดว่าอยู่ตรงไหน
จำ เขาบอกคนละเบาครับ
8,000อยู่คนเดียวเลย ซ้ายมีเอลสุ
คิงเนี่ยมันก็รวยมัน
มีทองนะ
โดนตีไปแล้ว
เอ้าเหี้ยชิบหายแล้ว
ออกได้ไหมนะ
<laughs> ออกได้แล้วนึงกลับไปหาเนี่ยกลับไปหาแม็กกัน โดนไหมเนี่ย ไม่มี คิดได้นี่วะ
ทำได้โทษ
แล้วมันจะส่วนโค้งนะ
ปล่อยไม่ได้แล้วเก็บกูกลับมาแล้ว กูนุ่มกับตันตอนแรก
เหี้ยลงแต่
ตันพลาดใช่ไหม
ก็โดนนะไอ้เหี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อยากได้ฟ้านะ
เออ นานละ20%ได้บูด้วย
ดึงมันดิ
ตายใช่สัตว์ อ้าวมองอยู่กับที่ด้วย
ฟ้าบูกัน แต่ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างว่ะคือแบบเหมือนเราวิ่งไล่ฆ่าเนี่ยตอนเนี้ย
เราต้องเอา object
15แล้วแต่ว่าไม่ได้ป้อมเลย
ต้องเอา object นาย
ดูแล้วแต่ว่า
เอาป้อมเอาป้อม
ตีป้อมกันไหมกูอยากได้ป้อม
นายเนี่ยรวยอ่ะตีป้อมเลย
แต่ในเพื่อนเราตี dark อยู่นะ เอื้อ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  ปล่อยล่างแล้วกัน
ปล่อยในบ้านเราไหม
ในบ้าน
แบบว่าค่อยๆอ่ะแบบว่า
มันเดินช้าๆ
เพราะว่าป้อมเรายังไม่ได้เลยไงเราจะได้ทำป้อมกัน จะได้ป้อมมันเร็ว ตอนนี้มันถอยแล้วเว้ย ป้อมมัน
โถมจากป้อม
ทำป้อมความจริงเราต้อง
อีกคนวะ
ให้กิจไปบนกันอ่ะสี่คนน่าจะไหวปะ
แม็กอยู่เลนนั้นด้วยอ่ะ
ตีได้
ไปเรียก
ไปเรียก
เอ้ยเรียกมา แค่ ออกวะฮะ
กลาง วิ่งไม่ทันละ
เสีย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 
เอาป้อมล่างต่อไหมที่มังกรเราอยู่ล่างนะเว้ยมังกรเราจะตายแล้ว
ฟ้าวะเนี่ย
กลับ เอาทิ้งก่อนเถอะ
หาละ
แม็กชนสุด
ถ้าไม่ตายหรอก
ไปไหม
ตามตัวแทง
เดี๋ยวกูจัดการคิดเอง มันมีตัวเดียวนะ
ตัวเดียวตัวเดียว นี่เราน่าเล่นล่างต่อไปไหมได้ ร่วงเลย
สัตว์สัตว์สัตว์ดื้อจังว่ามึงอะมังกรเหยียบตายดิแบะ
ลองพลาดนะครับถ้าพลาดโดนสวนเอง
แล้วมึงแล้วไม่ต้องลำบากไปเตะอัดติด
กูของแทงเยอะไม่ต้องห่วง
แบบว่าพลาดยังไงก็ไม่มีทางแพ้ปะ
พลาดกูก็คือต้องว่าวหมดเลยแล้วก็ลืมกดตีธรรมดา
ต้องอยู่ซ้าย
ล็อกนะเว้ยเล่นได้ปะ
เนี่ยรอ
ตีป้อมไหม
ตีเนี่ยอยู่
เฮ้ยมันก็ไม่ต้องว่าหมดนะมันแรงเหมือนกันนะ
เกิดอีกแล้ว
กดได้เลยวะเนี่ย
ตาเวียไม่มี
นึกไม่ออกกูตีป้อมให้
ใช่ที่เราต้องการคือนายตีป้อม เราแทงคีด
เฮ้ยเอาสู่ ไม่ได้หรอ
ป้อมบนไหมเนี่ยตันป้อมบนไหม เข้านะ
ไม่เกิดนะ
ไม่โดดด้วย
ไปไหมเนี่ย
ป้อมล่างมัน เอาได้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะ20 วิ ป้อมล่าง
อ๋อรู้สึกแหลกๆรู้สึกแหลกๆอย่างบอกไม่ถูก
รวมกันแล้วเกี่ยวให้ได้สักตัวก่อนกูว่าเฮ้ยเอลสู
ปั๊บ เดี๋ยวเพิ่งเคลียร์หมดใจเย็นๆ
ไปละ
ส่งเลยนะ
ล็อกไข่วะนะ
มีหมัด
เข้าไปครับ
ล็อกฉันทำไมล็อกฉันทำไม <laughs> กูมีทุกอย่างเลยเอาไว้กันตายเนี่ยมงหมัดก่อเกิด
ต้องน่าจะโผล่บน
ตีป้อมกลางเนี่ย
เมื่อกี้มันดักเคลียร์เว็บคีบกลางอ่ะ
ตีล่างฮะ
น่าต้องเล่นล่างว่ะครับ ล่างก่อนนะ
ดูเรา
ให้กบวิ่งไล่ด้วงมาร์คช็อกเข้าให้หน่อยดิ
ไม่ได้ถ้าไปไล่มาตายเองฮะ
ได้ ตีป้อมนะตีป้อมครับตีป้อมตีป้อม
ได้ ตี ให้แล้วเดี๋ยว เนี่ยถอยไปตีดาร์กกูเป๊ะเลย
บนเข้าทีมบนเข้า
ตีปะวะชึบ
ด้วงนะระวังด้วงนะ
อ๋อไม่ใช่
ต้องให้
ยึบไม่ใช่ กูขอเช็คให้ครบก่อน
เดี๋ยวให้ดู
เปิดตาแล้วมันเปิดตาแล้ว
ยัง ไม่เปิดมันเปิดตาไม่เปิด มันโจ่งแจ้งเกินไป
ไม่มีกูเช็คหมดแล้วเที่ยง ปุ่ม
แต่มีคนเดินมานะกูเห็นเอลสุ ใช่ปะวะ ปลาฝาด
ใช่กูก็เห็นแล้วโซ
ต้องไปเอาบู
ฝากด้วยเพื่อน
ด้วงนี้ไปด้วงนี้
ไป
พวกมันตีดาร์กไอ้ตีมังกรเรา
เยี่ยมเคลียร์โหดจังวะไอ้สัส
ตีมังกรกูแบบแป๊บเดียวตายอ่ะ ตีเพื่อนกูไปด้วย
โอเค โอเค ไม่เสียแรงที่ซื้อเคียวมาทัน ตัวเดียวได้ไหมแทงตัวเดียว
เนี่ย
ตบได้เลยไหม4 วิ
ได้
ไปค้ำให้หน่อย
ไปกันข้างหลังให้
เรียบร้อย
แล้วราคาดีด้วย
ค่าอะไรเยอะขนาดนั้นครับจะ20แล้วมั้งนั่น
<laughs> เนี่ยบอกแล้วมาร์ค skill ล็อกเป้า
เอา ได้อยู่
<laughs> อะไรคือเพื่อนกูก็เชื่อด้วย
ไป ไม่ทำอะไรแต่กู
เฮียลีน่าทำไป38เปอร์แล้ววะ ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน